ที่ช่างได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ปลั๊กไฟถูกต้องหรือเปล่า นี่นะครับ มันก็จะโชว์เป็นสถานะต่างๆครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิลลิแอม อาร์ ซี ดี ก็คือการการการดูดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ L กับ N ถูกต้องนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอัตราการรั่วไหลของไฟนะครับ ก็จะ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม เมื่อกี้ไฟมันจะโชว์ที่หลอดสีแดงตัวนี้เนาะสองหลอด เราก็มาอ่านค่าดูว่ามันเป็นยังไง ก็ปกตินะครับผม ส่วนถ้าเป็นขึ้นโชว์สถานะตามนี้ มันก็จะเป็นการสลับสาย หรือถ้าโชว์ไฟไฟแดงตรงนี้ก็สายไม่มีกาวหรือช่างอาจจะลืมต่อนะครับ ก็จะเป็นตัว test การเข้าสายไฟของช่างที่เรานำมาติดตั้งในตัวบ้านเรานะครับ ผมเป็นตัว test ตัวนี้เนาะ